นะขณะนี้เราอยู่กับเกม Rov นะ เราจะมาพิสูจน์ดาวอาถรรพ์นะ อีกหนึ่งวันลีนะจะขึ้นคอนหรือจะไม่ได้ขึ้นนะ โอเคเราจะมาดูดาวอาถรรพ์นะนะดาวอาถรรพ์มีจริงไหม ไปเริ่มกันเลย ดูกันว่าเราจะโดนดาวอาถรรพ์ไหม ตำนานดาวอาถรรพ์ จะได้ขึ้นคอนกันไหม อ้าวไม่กดกดได้เฮ้ยกดได้แล้ว โอเคเดี๋ยวผมตัดไปอีกทีตอน เริ่มเกมได้เลยแล้วกันนะ โอเค เริ่มเกมมากับดาวอาถรรพ์นะ ดูกัน ว่า ดาวอาถรรพ์จะมีจริงไหม มาลองดูกันนะ ดูเหมือนของเราจะมีคอนสิบดาวด้วยนะ โตโร่หรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะโตโร่แหละคอนสิบดาว ดูบ้างให้หน่อย โอเคเพื่อนเราจะดูให้ เดี๋ยวดูให้แล้วเพื่อนได้ ดูเหมือน โอ้โห ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เราจะแตกแล้วเพื่อน เราดูว่าพี่นาย นายเกือบทำเราสิ้นพระชนแล้วนะครับ เราเกือบไปได้ได้ไปสู่จิตแล้วเพื่อนเลย มาพบกับดาวอาถรรพ์ เหมือน จะมีคนต้องการบัฟ โอเคไม่อยู่นี่ เข้าไปล่างแล้วนะ เฮ้ย ใครฟาร์มฮายาเตะฟาร์มนะ ช้าแต่แรงนะ สวยเพื่อน คอมโบสุดยอดดีว่าเพื่อนทำดีเอาบัฟไหมเพื่อนบัฟไหม ไม่บัฟใช่ไหม ไม่บัฟนะ เราคงต้อง โอ้เพื่อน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 เราเราจะแตกเพื่อนเพื่อน โอ้โห เกือบแล้วนะเมื่อกี้ เกือบได้ไปสู่ขิดอีกรอบแล้วนะ สวยเพื่อน เราจะไปช่วยทันไหมนะ มันเฮเตะเขาเฮ้ยแต่มีแวนอยู่เฮเตะน่าจะทำอะไรไม่ได้มั้ง สตันสวย อันตีหนี สวย เรามาแล้วเพื่อน เฮ้ยเพื่อนไปแล้ว ลืมดูแมป ไม่เป็นไร คิดว่าทำ damage รอไว้นะ ผมไม่ถึง เหมือนแวนจะโดนนะ แวนโดนเยอะเลยนะ สวยงามเพื่อน กด execute ได้สวยดีเน่ซาร่า นายนะ ก็เป็นได้เหมือนกันนะ นักลาดนะ <laughs> แข็งใจไว้ เรากำลังมาเพื่อน มันติจะพร้อมในอีกหกวิ เพียงแค่หกวิเท่านั้น แค่แป๊บเดียว เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เจอชาชา สวยงาม ผ่านสายฟ้ารูปแบบที่หนึ่ง เฮ้ย เมื่อกี้ ใคร ไปไหนแล้ว อ้าว ไม่อยู่แล้ว สงสัยตาฝาด นี่ล่ะ นายเจอฟานไอ้ปานสายฟ้าแล้วเข้าไปสินะ โย โย ไปละ ไม่อยู่ละ เออ เราจะได้ใช้ปานสายฟ้าอีกไหมเนี่ย สวย ยังได้บัฟอยู่นะ โอเค น่าจะได้หมดนะเพื่อน โอ้โห โล่ สวยงามเพื่อน ถ้าเรายังไปกันต่อแบบนี้ได้เราก็คงไม่โดนดาวอาถรรพ์นะ แต่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เราอาจจะโดนพลิกเกมสวนรอบเดียวจบเลยก็ได้นะ เฮ้ย นายน่ะ เฮ้ยนายน่ะ เป็นได้นะ ขีดมันจัดการมัน งัดมันขึ้นไปเลยขีดอุ้ยเพื่อนเพื่อนโทษทีโทษ ทันไหมนะ โอเค โอ้โหขนาดนี้เราไม่ต้องให้เราเล่นก็ได้นะเพื่อน กลับไปอุ้ย ได้นะ นายก็หลบแม่นเหมือนกันนี่แก อืมนายอยากโดนใช่ไหมล่ะย้อน ไปได้ไหมนะโอ้เรียบร้อย ตายเพื่อนไปหนึ่งสเต็ปไม่ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็น เราเราเชื่อว่าไม่มีใครเห็น โอ้โหไปละไม่อยู่แล้วเพื่อน เลือดน้อยเลือดน้อยแล้วเล่นไม่ออก สวยมัน โอเค นี่ก็กดโซโล่มานะ เราก็เจอเพื่อนโหดก็ดีแบบนี้แหละ แต่อย่าอย่าพลิกกับเพื่อน ได้ไปขายยาให้ซาตานที่เราแพ้นะเพื่อน นี่เป็นคอนครั้งแรกของเราเลยนะเนี่ยเราอุตส่าห์เล่นมาตั้งนาน เกมนี้ ไปแล้วเยอะเกิน โอเคนะ น่าจะ น่าจะไปบนนะเดี๋ยวเราช่วยแวนหน่อยดีกว่าแวนน่าจะโดนเข้าหลัง เรียบร้อยกูฆ่าแล้ว แวน ไม่ ไม่นะ ไม่ตายที่ ไม่ ต้องเคลียร์คลิป อืมมาจะงัดกลับ ไม่นะเรากำลังจะโดนสวนเรื่อยๆไม่ไม่ได้ เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอมให้จบแบบนี้ ไม่เราจะไม่ยอมเด็ดขาด แต่ว่าซะ นักมวย ต้องต่อยแรง ต่อย ต่อยเข้าไป ต่อย ไม่มีใครดักใช่ไหม โอเคนะ เหมือนจะมีเทพยอนนครโลกนะ ดาเมจเราพอไหมเนี่ย ลองหน่อยครับ อ๋อไม่น่าพอ หมัดพันสาม โอ้โหมาในกองทัพเลยเพื่อน เราไล่ให้แล้วเพื่อนเข้าเลยเพื่อนเดี๋ยวเราโซนเอง เอา ไปตีเพื่อนนั่น โอเคเพื่อน อย่างน้อยก็คุ้มนะเพื่อน จัดการแล้วจัดการซะ เฮ้ยเราต้องไปแล้วเพื่อน <laughs> เราไม่อยู่แล้ว เราจะแตกเรายังไม่อยากตายตอนนี้ เอ้ยแก๊ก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 ไหนไม่เอาไม่เพื่อน แก๊กเรา เราอยู่เราเราอยู่ห่างๆกันไว้ดีแล้วแก๊ก นายไม่ต้องคิดถึงเราหรอก เราไม่อยากตายเข้าใจไหม อ่าสกอร์สวย แล้วโตโร่ ยอนยอนเทพยอนอพอลโล ยอนเกาะจะเกาะสามร้อยด้วย ระวังไว้นะแฟน ไม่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 นะมายุ่งกับเรา นี่ไงหนึ่งหมัด โอเค ขึ้น ขึ้นมงกุฎเลยละกัน จะเอ๋ เฮ้ยทำไมไม่เดินต่อนะเฮ้ย ตอนนี้ตอนนี้ เฮ้ยลัดไม่ได้โอ้โห หลุดยิงทำไมวะยอนไม่น่าเลย สา ตั้งใจรัด อย่างถ่องแท้ โปะ ออกตัดเลือดไหมออกแล้ว ออกแล้วครับตัดเลือด เอาตัดเลือดออกไหมทุกคนเลย ไม่ได้ครับ ชิบหายไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว <laughs> โอ้ย ยอน เดี๋ยวเราเจอกันนะยอน เฮ้ยเอ้า รวยแล้วไง โอ้ คนตายดำเป็นร่วง ไม่นะ เงินเขา เงินเขาจะตามทันแล้ว ไม่นะเพื่อน ไม่เรา เย็นเย็นเราชนะได้นะอยู่ไหน อืม ไม่น่าเลย ช่วยกันดีกว่า แข็งใจไว้มัน ข้าลงมา ล่อมันไว้ อยู่ไหม สวย สวยมันสวย นายทำดีแล้ว เฮ้ย โอ้โหถ้าขนาดนี้ ไปแล้วเพื่อน เราไม่อยู่แล้ว จะโดนขนาดนี้นะ อย่า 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 เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ไม่นะ ไม่ ตายคนละตัว มันเขาตามทันหมดแล้วมั้งเนี่ย ไม่นะ ป้าง สุดจัดจบได้แล้วหรือยังได้แล้ว โอ้ยไม่ได้ คีปยังไม่เข้า แต่น่า น่าจะ น่าจะได้ป้อมนะ ได้อยู่ โอเคนะ ได้ป้อมบนล่างนะ ทันจบเลยก็ได้นะเนี่ย ที่จริงนะเพื่อน อย่าไปยื้อนะเพื่อน ยื้อมากไม่ได้นะ <laughs> เราเราแพ้เองนะเพื่อน อย่าให้เขายื้อได้ เราต้องจัดการซะ จิมมี่ ไหนล่ะ จิมมี่ยังไม่มา ไม่เป็นไร บอกว่าจิมมี่ก็มาแล้ว จิมมี่มาตอนไหน เรารอใช้ปันสายฟ้าอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อย่ายุ่งกับมันนะ จิมมี่มาแล้ว จิมมี่ นี่ไง วัดกันคนละหมัดไหมล่ะ คนละเม็ดไหม แต่กับนี่ไม่เอา ไปกับเชียชีพแล้วไถ มาเลยเพื่อน จิมมี่มาแล้ว อย่าไปกลัวดิเพื่อน ได้จิมมี่แล้ว ฟิกเก้เราเฮ้ยฟิกเกอร์เราพร้อมแล้วด้วย ฟิกเก้มาแต่ไหนไม่ไหว จัดแล้ว ตอนนี้ มาแล้ว แม่ไม้มวยไทย ต้องจัด ต้องจัด ต้องโป๊ก ขอสักโป๊ก ขอสักโป๊ก โป๊กนี่ไงลาดสวยงาม เป็นไงล่ะเพื่อน เราลาดสวยไหม อ๋อ เป็นไงล่ะ นักลาด ฟิกเกอร์พร้อมแล้วเพื่อน แต่เราจะโดนไหมอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนอย่าไปปากดี แพ้มันรู้เหลืองนะเนี่ย นาย นายทำร้อย นายทำร้อยเยอะนะเราอะ ไปจบ ไม่มีดาวอาถรรพ์ โอ้โห จริงๆก็โดนไปแล้วแหละนะ ดาวอาถรรพ์ โดนตั้งแต่ โดนตั้งแต่ ก่อนจะขึ้นดาวนี้ มันไปโดนตอนก่อนขึ้นดาวนี้ ดาวอาถรรพ์ไปก่อนอีก แต่ก็เถอะ อย่างน้อยเราก็ขึ้นแล้วนะ อย่างน้อยดาวก่อนขึ้นคอนก็ไม่อาถรรพ์แล้วนะ คอนศูนย์ดาว คอนศูนย์ดาว เล่นมาตั้งนาน ไม่น่าเชื่อเลย เพิ่งขึ้นคอนกับเขา โอ้ โอ้ในที่สุด ขึ้นสักทีแคปไว้หน่อยละกัน
ถามว่าฉันโอเคไหมฉันก็ไม่โอเคอะ
โอเคนะสกอร์รวม damage ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ แต่ก็ลาดสวยอยู่นะ <laughs> โอเค คีนะ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะหรือ อะไรคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะขอบคุณครับ